สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนส่องไพรจะพาไปพบกับหมู่บ้านบั้งไฟจิ๋วครับ บ้านพิมานตำบลแกอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เป็นยังไงติดตามชมกันเลยครับ
เป็นขนวนจังซี่แล้วก็ เอาไปประกอบพันกล้วยเนาะครับเอาไปประกอบใส่หางจังซั่นเนาะครับนั่นเขาก็ต้องใส่ก้านกล้วยนี้บ่ได้ลงทุนครับไปหาตัดขอในพี่ในน้องในหมู่บ้านในชุมชนครับเพิ่นก็บ่ขี้ถี่ ตัวนี้ก็ท่อ PVC ก็มัดหนึงก็800-900 4หุ่นนะครับ ก็ไปซื้อมาก็มาตัดซ้ำนี่ก็ขายบัง5 บาทครับ10 บาทตัวนี้10 บาทครับตัวนี้5 บาทครับ ตัวนี้20 บาทครับ แต่ว่าหางนี่ก็ บ่ได้ซื้อลงทุนมาตัดแล้วครับ มันเป็นหางก้านธูปครับต้นธูปไปตัดอยู่โคราชครับ ก็ให้เขาก็ได้ขายนำก็ขายเป็นหางก็หางละ2 บาทครับ ตัวนี้ก็บั้งไฟ โบกครับเขาวัยรุ่นเขาสิเอาไปเฮ็ดเองพันเองจุดแข่งกันครับลงเป็ดลงไก่กันครับนี่ ย่างนี่ก็ห่อละ60 บาทครับห่อหนึงก็สิได้1,000บั้งครับ1,000เซน ครับ
กะห้ามกะพามาเถอะ
เพิ่งสิมาเฮ็ดรับจ้างเพิ่นประมาณ2-3 ปีจ้ะ เวลาว่าง บ่ทันลงไร่ลงนาก็มาซอยเพิ่นมัด รับจ้างไปพอได้ใช้ได้สอย กะ คันห่อกล้วยกับห่อหางใส่ประกอบหางนำกันเองกะเพิ่นให้ร้อยละ20 บาท คันเพิ่นนั่นเฮ็ดกล้วยให้เพิ่นก็ให้มาพันซื่อๆเพิ่นก็ให้ร้อยละ15 บาทจ้ะ มื้อหนึ่งก็ คันพันเก่งๆก็ได้ประมาณ700-800 ร้อยละ10ร้อยละ20ก็ได้ พอได้ใช้ ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะมันบ่ได้ลงไร่ลงนา ไร่ลงนาเราก็ละไปไปทำไร่ทำนาต่อ
ส่วนการขายเด้ได้ไปขายนำเขาบ่
บ่จ้าบ่ได้ไปขายนำเขา เพิ่นไปขายเองผู้เพิ่นมาจ้างมัดน่ะจ้ะ
แผนกขายต่างหาก
แผนกขายต่างหากอันนี้คือรับจ้างเพิ่น
รับจ้างผลิต
จ้า
เด้อค่ะที่เฮาเฮ็ด ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แล้วเนาะค่ะเฮ็ดบั้งไฟน้อยนี่ค่ะจังซี่เลย
ต้องบดให้มันดีเลยต้นนอก
จ้า
ให้มันแห้ง
ต้องเอาไปตำละเอียดให้เทื่อนึงแล้วจังสิมาสามารถตำบั้งไฟได้เด้อค่ะคันใส่เป็นก้อนๆจังซี่มันสิใส่บ่ได้เด้อค่ะ ต้องไปบดให้มันละเอียด จ้า
โอเคครับ เอาเลยพ่อ
ครับ อันนี้ก็คือดินประสิวที่เฮาคั่วแล้วเนาะครับ แล้วก็เฮาก็ เอามาบดหรือตำเนาะครับให้มันเข้ากันเฮาก็สิเอามาตากแดดให้มันแห้งแล้วจั่งสิเอาไปบรรจุครับ คันมันเปียกมันสิขึ้นบ่ดีเนาะครับตัวนี้ต้องให้มันแห้งๆจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาก็สิเก็บรักษาไว้ได้โดนนำครับ ตัวนี้ก็คือการขั้นตอนการผสมดินประสิวเนาะครับก็ สิมีขี้เกียจเนาะครับ แล้วก็กับถ่านที่เฮาเผาสุกแล้วเนาะครับเฮาก็มาบดให้เข้ากันแล้วก็กับกำมะถันแหน่นิดหน่อยเนาะครับ นี่สีเหลืองๆนี่ คือกำมะถันเนาะครับ เฮาก็ผสมให้มันเข้ากันคลุกให้มันเข้ากันตากให้มันแห้งเนาะครับเฮาก็เอาไปบรรจุแล้วก็ใส่ได้เลยครับ
เนาะที่ก้อนเฮาที่ผสมที่ต้องให้ตั้มนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับจักผสมจากไหนจักกิโลหรือจักขีดจักกำจังซี่นะ
ครับ ครับ
ทาน
ตัวนี้ก็ ถ่าน3 ขีดต่อขี้เกียจโลหนึ่งครับเขาเอิ้นถ่าน3ครับ
โอ้ ทานสาม
ครับผม
ทานสาม คือทาน สามขีด
ครับขี้เกียจต่อขี้เกียจ1
ขี้เกียจ
กิโลครับผม
1 กิโลมาแล้วก็
มาบดให้เข้ากันเนาะครับตำคลุกให้มันเข้ากันครับ
แล้วไอ
กำมะถันนี่ได้หลายไปไหน
กำมะถันนี่เขาใส่5 บาทก็พอครับกิโลหนึ่งเขาใส่5 บาท 3 โลครับ3 โลก็สิได้กะละมังหนึ่งครับ แต่ว่าคันเอามาเฮ็ดเป็นบั้งไฟแบบ กาบกล้วยน้อยๆเนาะครับ ก็สิได้ประมาณ3-4 พัน คันนี้บั้งไฟแป๊บบั้ง5 บาท10 บาทก็สิได้อยู่ที่5,000ครับ
เป็นขั้นตอนการเฮ็ดบั้งไฟน้อย
ครับ ตัวนี้ก็คือขั้นตอนเนาะครับ การ ครับ นี่มันสิออกมาแบบนี้ครับ นี่ ออกมามันก็สิพอดีเลยครับ นี่ใส่เข้าไปครับ
ข้างๆครับ
ครับนี่ใส่เข้าไปแล้วก็ไม้เสียบเข้าไปครับ
ข้างซ้าย
นี่มันสิอยู่พอดีครับ นี่ มันสิเป็นเถือดเทิงเนาะครับ ตัวนี้ก็ ของบั้งสีเหลืองเนาะครับ เดี๋ยวนี้นี่บั้งสีน้ำเงิน นี่เพิ่นก็ กำลัง กรอกมือเนาะครับกรอกมือใส่เพื่อเฮาสิได้
เดี๋ยวได้อีกทีนะครับ
ขั้นตอนเนาะครับ เพิ่นก็กำลังกรอกมือเนาะครับ ใส่ท่อ PVC เนาะครับ เพื่อสิได้ ตั้มเนาะครับ แล้วก็ให้มัน เต็มแล้วก็จังขี้ดินไปใส่สุดท้ายเนาะครับเพราะว่าก็สิได้เจาะรูแล้วก็ใส่หางเอาไปขายเนาะครับขั้นตอนก็คือเฮ็ด ง่ายๆเนาะครับขันคนหมู่เฮ็ดเนาะครับ กะดินกะสิวก็ให้มันแห้ง ทำที่ผมว่าเอาไปตากแดดนี่แหละครับ นี่ครับกรอกมือแบบนี้เนาะครับ นี่20ครับ ตัวนี้บาท มันสีสันก็กั้นเนาะครับ มันสีคนละขนาดครับนี่ อันหนึ่งยาวอันหนึ่งสั้นเนาะครับอันยาวๆ20อันนี้หาเนาะครับ ตามเนาะครับบัดนี้ครับใส่ค้อนเท่านี้แหละเนาะครับ ทุบเข้าไปเนาะครับ ครับ2 บาทเนาะครับคันทุบหลาย แห้งหลายมันก็สิ แป๊บมันก็สิแตกเนาะครับ เขาก็ทุบพอดีพองามเนาะครับกะว่ามันพอใส่ได้เนาะครับ สามเทื่อก็เต็มเนาะครับนี่เทื่อที่สามเนาะครับเทื่อที่สี่ก็คือใส่ดินเหนียวก็แล้วเนาะครับ ครับ โอ้
ครับผม
เจาะหูมันเนาะครับ ก็ช่างเพิ่นกำลังเจาะหูเนาะครับ ว่า คัน มันพอ เขาเคยเจาะซ้ำไหนเขาก็สิเจาะซ้ำนั้นเนาะครับแล้วก็วางมันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเขาก็เคยเฮ็ดเนาะครับ ครับพอเนาะครับแล้วจ่อยบังหนึงซ้ำนี้ครับแล้วมันก็ใส่หาง ใส่หางแล้วหางเนาะครับเมื่อเขาไขแล้วก็ใส่หางเนาะครับ สร้างประกอบหางใส่แล้วเนาะครับบัดนี้ก็สิจุดให้เบิ่งเนาะครับว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะครับ นี่ หางนี่ก็ต้องใส่ผ้าเทปพันเนาะครับคันใส่ย่างเนาะครับมันสิอยู่2-3มื้อเนาะครับมันก็สิ เปื่อยเนาะครับย่างผ้าเทปนี่อยู่ได้เป็นปีก็บ่หลุดเนาะครับ ครับนี่ก็ แล้วแล้วเนาะครับนี่บั้งไฟน้อยเนาะครับค่ายของน้องไบเบิ้ลเนาะครับ ในชื่อบ้านพิมานเนาะครับ
ขายบังเท่าไหร่ขายบังเท่าไหร่
ขายบัง20 บาทครับนี่ใส่ขนวนเรียบร้อยครับบัดนี้ก็สิได้จุดครับ
บัง20 บาท
ครับ
กำลังสิ
อันนี้กำลังจะลองครับ
ลองมาไฟนะครับ
ลองบั้งไฟแต่เราตั้งให้
มันบ่ได้เด้อดิ
มันออกนอกบ้านครับอย่าให้มันเข้าไปในบ้านมันจะไปโดนหลังคาเขาครับ ครับ
ขาลองบังไฟหน่อยเนาะครับลองสิขึ้นบ่ขึ้นก็
เราไม่ติด ใช่บังไฟเขาดี
นะ
บังมึงไง
ที่ผู้ใหญ่
ว่ามันเขามันที่เข้าบ้านครับต้องหันไว้ถ้าในฐานเราต้องหันอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับมันสิไปทางหาง
มันจะไปนำหาง ของไฟนี่
เรื่องเพิ่นเป็นหยังเพิ่นถูกหลายคลิป
มันจะไปนำหางเขาต้องการที่จูดเนาะครับเขาหันออกจาก
ครับให้มันไปทงหน้าเนาะครับ
หมู่บ้านเนาะครับมันจะไปด้านนี้เนาะครับ
วันนี้ก็สิให้สร้างเพิ่นจุดให้เบิ่งเนาะครับ
นี่ต่างกันเนาะค่ะมีหลายแบบ อันนี้แบบเพิ่นพันย่าง
อันนี้
อันนี้ของหนูสีพันผ้าเทปแบบนี้ความสวยมันก็จะแตกต่างกันค่ะ
สีสันมันต่างกันครับ
ธรรมดาเลยถ้าพ่อให้มาอยู่บ้านทำบั้งไฟบ่
บ่หนูมาอยู่เองมาอยู่กับพ่อเพราะว่าแม่เสียแล้วบ่มีคนอยู่นำก็มาอยู่กับพ่อมาเลี้ยงลูกนำอยู่บ้าน
ครับต่อไปก็สิได้จุดเนาะครับสิจุดของในบ้านนี่ล่ะของลูกน้องในสิใส่ย่างพันเนาะครับเอาจุดบัดนี้
จ้ะ
คู่ผู้ถ่ายแช่รอตอนขึ้น
อ่า
แต่ไปเอาไฟเอามาเถอะ
เพราะว่ามันจะแพนไม่ทัน
บังอะแบ่งมาใช่ไหม นี่จุดแล้วครับคอยดูครับมันจะขึ้นสูงหรือขึ้นต่ำครับ ไปแล้วครับ ออกทุ่งครับออกทุ่ง ทุ่งหน้า บั้งที่สองครับกำลังจะจุดครับ
อันนี้ดูเดือด ตัวนี้บังนะแบ่งตั้มอันนี้บ่
มันสิขึ้น
ลองเลย
มันสิขึ้น
เสียงสิสวดจังซี่เด้อจ้ะ ใจยาวพอเบิ่งแต่คนต่ำ
อุ้ยมองบ่เห็นเลยว่ะ
มองบ่เห็นค่ะขึ้นจนสุดเสียง นี่อันนี้มีหลายขนาดเนาะค่ะที่เพิ่นอันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาลงจูดให้เบิ่งต้นหน่อยๆสีแดงนี่อันนี้สิเป็นบังหน่อยบัง5 บาทเนาะค่ะจ้ะ ใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้สิเป็นบัง10 บาทสีเหลือง10 บาทตัวนี้ก็สิเป็นบัง20 บาทที่เพิ่นตั้มให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นขนาด20 บาทที่เพิ่นตั้มให้เบิ่งเมื่อกี้เดี๋ยวสิมาจูดให้เบิ่งเลยเด้อค่ะ สดๆกันเลยจ้ะ รับเบิ่งมันเลย ฮัลโหลค่ะ
ก็ขอขอบคุณเนาะครับสำหรับหน่วยงานของพัฒนาชุมชนอำเภอรัตนบุรีเนาะครับเพิ่นก็ได้ ให้โอกาสเนาะครับให้หมู่บ้านพิมานหมู่หานี่ได้ เฮ็ดบั้งไฟเนาะครับเป็นสินค้าโอท็อปเพิ่นขอเงินงบประมาณจากจังหวัดสุรินทร์เนาะครับมาได้ 30,000 บาทเนาะครับ ที่แรกเนาะครับ ผมก็มีสมาชิก10 คนเนาะครับก็แบ่งกันได้คนละ 3,000 เนาะครับ ก็เฮ็ด แต่พุ่น มาจนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะครับก็รู้สึกว่ากลุ่มก็เติบโตเนาะครับก็ สามารถ แบบ มีเงินจุนเจือในครอบครัวเนาะครับแบบพออยู่รอดเนาะครับก็สำหรับ บ่ว่าสิเป็นหน่วยงานใดก็ช่างเนาะครับหากว่าอยาก มีความอนุเคราะห์อยากช่วยเหลือ กลุ่มบังสินค้าโอท็อปเนาะครับของบ้านพิมานหมู่ห้าก็ ขอเชิญได้เนาะครับก็ ติดต่อมาที่ ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับก็ เบอร์โทรเนาะครับก็083เนาะครับ733 2401เนาะครับก็ผู้ใหญ่จำลองบุญพาเนาะครับก็ ครับกับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ